สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง Slightper มีสมาชิกดังนี้ค่ะ
บทที่ 1 บทนำ ที่มาและความสำคัญ ในปัจจุบันไฟฉายจำเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิตประจำวัน ทุกบ้านจะต้องมีไฟฉายติดบ้านไว้ เพื่อยามฉุกเฉินที่จะต้องใช้แสงสว่าง เช่น เมื่อยามไฟฟ้าดับ หรือต้องไปที่ที่ไม่มีแสงสว่างใช้ในยามกลางคืน คนส่วนใหญ่จึงต้องมีไฟฉายในการให้ความสว่างในตอนกลางคืน เพื่อที่จะได้มองเห็นสิ่งต่างๆ ได้ การใช้ไฟฉายอาจไม่สะดวกสบายในการทำสิ่งต่างๆ เช่น การเดินไปเข้าห้องน้ำในเวลากลางคืน จะต้องหาไฟฉายเพื่อให้แสงสว่างในการเข้าห้องน้ำหรือเปิดไฟในห้อง แต่แสงสว่างจากหลอดไฟอาจรบกวนผู้อื่นในห้องได้ จึงจำเป็นต้องใช้แสงสว่างจากไฟฉายแทน จากปัญหาดังกล่าว ทางคณะผู้จัดทำเล็งเห็นว่าการใช้ไฟฉายเพื่อทำสิ่งต่างๆ ในเวลากลางคืน ไม่มีความสะดวกสบายนัก ทางคณะผู้จัดทำจึงประดิษฐ์ Slightper รองเท้าที่มีไฟให้ความสว่าง เพื่อความสะดวกสบายในการให้ความสว่างในตอนกลางคืนแทนการใช้ไฟฉาย Slightper เป็นรองเท้าที่มีไฟขนาดเล็กติดอยู่ข้างหน้าของรองเท้า เพื่อเป็นการให้แสงสว่างในที่มืด โดยจะมีสายไฟขนาดเล็กเชื่อมต่อกับกระบะถ่านที่อยู่ด้านใต้ของรองเท้า ซึ่งการใช้สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้จะทำให้เกิดการสะดวกสบายมากขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวัน
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อประดิษฐ์ Slightper รองเท้าไฟฉาย 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพของ Slightper โดยแบ่งออกเป็น ระยะทางการส่องสว่าง และระยะเวลาในการส่องสว่าง ขอบเขตของการศึกษา 1. หลอดไฟ LED ขนาด 8 มิลลิเมตร 2. รองเท้าสลิปเปอร์ 3. การต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม ผลที่ได้รับ 1. ได้ฝึกทักษะความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ 2. ได้ทราบถึงการต่อวงจรไฟฟ้าแบบอนุกรม และ 3. ได้ทราบถึงการทำโครงงานสิ่งประดิษฐ์ค่ะ
บทที่ 3 วิธีการจัดทำโครงงานมีวัสดุและอุปกรณ์ดังนี้ 1. รองเท้าสำหรับใส่ในบ้าน 1 คู่ 2. กระบะถ่าน CR 2032 2 อัน 3. ถ่าน CR 2032 2 ก้อน 4. สายไฟเส้นเล็ก 5. หลอดไฟ LED ขนาด 8 มิลลิเมตร 2 ดวง 6. แถบตีนตุ๊กแก 7. กาวร้อน 8. เครื่องมือบัดกรีสายไฟ 9. เข็มและด้าย โดยมีขั้นตอนในการทำดังนี้ 1. เลาะรองเท้าและเจาะพื้นรองเท้าสำหรับวางกระบะถ่าน 2. บัดกรีสายไฟเข้ากับกระบะถ่านและหลอดไฟ 3. นำสายไฟที่บัดกรีเสร็จแล้ววางไว้บนรองเท้า โดยให้ส่วนที่เป็นหลอดไฟยื่นออกมาข้างนอก 4. เย็บตีนตุ๊กแกติดกับส่วนท้ายของรองเท้าสำหรับแกะออกมาใส่ถ่าน 5. เย็บรองเท้ากลับไปเป็นเหมือนเดิม โดยเว้นส่วนท้ายไว้ วิธีการทดลองมีดังนี้ การทดลองที่ 1 ระยะทางในการส่องสว่างของหลอดไฟ มีขั้นตอนดังนี้ 1. ใส่ถ่านเพื่อให้หลอดไฟติด 2. ใช้ตลับเมตรวัดระยะความไกลที่หลอดไฟสามารถส่องสว่างได้ การทดลองที่ 2 ระยะเวลาในการส่องสว่างของหลอดไฟ มีขั้นตอนดังนี้ 1. ใส่ถ่านเพื่อให้หลอดไฟติด 2. เปิดไฟทิ้งไว้และจับเวลาตั้งแต่ต้นจนหลอดไฟดับ
ที่ 4 สรุปผลการศึกษา ผลของการดำเนินงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของการทำโครงงานที่ได้ตั้งเอาไว้ สิ่งประดิษฐ์สามารถใช้งานได้จริงและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ ที่ 5 สรุปผลการดำเนินงานและข้อเสนอแนะ อภิปราย ในการทำโครงงานในครั้งนี้ คณะผู้จัดทำได้ทำการศึกษาค้นคว้าหาข้อมูล ก่อนลงมือปฏิบัติในการทำรองเท้าไฟฉาย โดยการนำรองเท้าธรรมดา ดัดแปลงมาใส่หลอดไฟที่บริเวณหัว ทำให้เกิดแสงสว่างเหมาะกับการเดินทางในเวลากลางคืน ทำให้สะดวกสบายและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ข้อเสนอแนะ 1. ควรศึกษาวิธีทำและขั้นตอนอย่างละเอียด 2. สามารถเพิ่มหรือย้ายตำแหน่งของไฟตามต้องการ 3. ในขั้นตอนการทำสามารถตกแต่งตามความสะดวก